อันนี้ขอ ถามโจแบบตรงๆเลยนะ ไม่ต้องแบบเกรงใจแฟนคลับตะวันฉายเลย ยกแรกเป็นยังไง
ยกแรกผมก็มองว่าน้องเขาได้ครับน้องเขามาแข็งแรงกว่าแล้วยกหลังๆผมคิดว่าผมเริ่มทำได้ดีกว่าเดิม
เรารู้ไหมล่ะว่า ยกที่สองอะ เราชนะนะ
ยกที่สอง ถ้าเอาตรงๆผมจำไม่ได้นะตอบไม่ได้จริงๆเอาเอานี่ตรง
ยกที่สามอะ คิดว่าเราได้ไหม
ที่สามผมคิดว่าผมได้ชัดเจนเพราะว่าผมต่อยเข้าเป้าได้เยอะกว่าแล้วก็จังหวะดีกว่า
ยกสี่ล่ะ ได้ไหม
ยกที่สี่จำไม่ได้
แล้วมียกไหนเองจำได้วะเนี่ย
ตรงๆเลยจำไม่ได้ตอบไม่
แล้วยกที่ห้าเนี่ย เราวางแผน ออกมาแก้มวย ตะวันฉายยังไง ในความคิดของเราอะ
หน้านอกออกมาแข็งแรงหน่อย แต่เราคิดว่าเราดักถีบดัก ต่อยนู่นนี่นั่นได้เรารอสวนเขาจะมีแข้งมาเรารอ สวนรออะไร
คือเกมวันนั้นน่ะ มันสูสีมาก
มันสูสีจังเลยแล้วเราก็ทำได้ดีมากน้องก็ทำได้ดีมากๆ
หลังจากที่ กรรมการ ชูมือให้ตะวันฉาย เราเข้าไปคุยกับ น้องตะวันฉายว่าไงบ้าง
พอเขาชูมือตะวันฉายแล้วก็ เข้าไปยินดีด้วยกับน้องกับหัวหน้าค่ายไม่ได้เท่าที่ผมจำได้ผมก็บอกน้องไปว่าน้องแข็งแรงและเก่งสมกับเป็นแชมป์จริงๆครับ